รายงานพิเศษนะคะเกี่ยวกับน้องมาร์คกามิกาเซ่ค่ะที่สานฝันให้น้องกาฟิลที่ป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมียนะคะเพราะว่าเธอชอบน้องมาร์คมากๆแล้วก็ได้พบศิลปินในดวงใจก็คือน้องมาร์คเองเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามจากรายงานเลยค่ะ
มูลนิธิ Make a Wish เป็นองค์กรการกุศลที่มีขึ้นเพื่อสร้างกำลังใจให้กับเด็กๆ ผู้ป่วยเป็นโรคร้ายแรง โดยน้องกาฟิลคือหนึ่งในเด็กๆเหล่านั้นที่มูลนิธิดูแล เธอป่วยเป็นธาลัสซีเมียขั้นรุนแรงตั้งแต่อยู่ในครรภ์ แต่เธอมีกำลังใจที่ดีและการดูแลอย่างใกล้ชิด จึงมีร่างกายที่แข็งแรงได้อย่างปัจจุบันนี้ค่ะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เธอจะจดจำอย่างไม่มีวันลืม เพราะเธอจะได้ใกล้ชิดกับศิลปินในดวงใจเพียงหนึ่งเดียว มาร์ค กามิกาเซ่ ที่ในวันนี้มาโชว์ดีดกีตาร์และร้องเพลงให้ฟังแบบสดๆ ซึ่งเธอก็สามารถร้องเพลงตามได้ทุกเพลงที่บรรเลง แถมยังช่วยร้องได้อีกด้วย แต่เมื่อกิจกรรมดำเนินไปได้สักระยะ จู่ๆไฟก็ดับลง ไม่นานก็มีแสงสว่างจากเทียนที่อยู่บนเค้ก ทีมงานได้จัดเซอร์ไพรส์อีกอย่างให้กับน้องกาฟิล เพราะในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สิบสอง ปีของเธอ มาร์ค กามิกาเซ่จึงได้มอบของขวัญแทนใจ เป็นตุ๊กตาสีขาวบริสุทธิ์ ซึ่งเขาบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้ทำกิจกรรมนี้ เมื่อทราบก็ตกลงรับทันที และมีโอกาสก็อยากจะทำแบบนี้บ่อยๆ
วันนี้เรามามอบอะไรให้กับน้องกาฟิลบ้าง
ก็ตอนนี้อย่างแรกก็ร้องร้องเพลงเล่นกีตาร์ให้น้องกาฟิลฟังสดๆครับ แล้วก็ มีของขวัญเล็กๆน้อยๆครับ แทนใจครับ เป็นตุ๊กตาครับมอบให้น้องกาฟิลครับ
เลือกเองหรือเปล่า
เลือกเองครับเลือกเองเป็นตุ๊กตาที่วางอยู่หัวเตียงตั้งนานแล้ว
อุ้ยจริงเหรอเป็นของเราด้วยเหรอ
ครับผมเป็นของเราครับ
อุ้ยอย่างนี้น้องต้องดีใจมากแน่ๆเลย อันนี้เป็นของรักของหวงของเราเลยด้วยไหม
ใช่ครับ เพราะว่าวางอยู่หัวเตียงตั้งนานแล้วนะครับ ก็อยากให้น้องกาฟิลครับสู้ๆครับ อย่ายอมแพ้กับโรคร้ายครับ ก็สู้ต่อไปครับ
ด้านครอบครัวของน้องกาฟิลก็ปลื้มใจมาก คุณแม่ถึงกับร่ำไห้เพราะตื้นตัน โดยบอกว่าดีใจแทนลูกสาว และเล่าว่าเธอเป็นคนเก่ง สามารถสอบติดโรงเรียนประจำจังหวัดได้ ทั้งที่เวลาเรียนไม่พอ รับเพียง สองร้อย คน แต่ติดอันดับที่ แปดสิบสาม เลยทีเดียว
ตอนนี้เราอยู่กับครอบครัวของน้องกาฟิลแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะน้องกาฟิล เป็นไงวันนี้ตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้นค่ะ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างความฝันเป็นจริงแล้ว รู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ
ดีใจมากเลย
ดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วอยากจะบอกอะไรกับพี่มาร์คไหมคะ
ขอให้พี่มาร์คมีอัลบั้มเยอะๆ มา ร้องเพลงให้หนูค่ะ
เห็นเขามีความสุข คนเป็นแม่เป็นพ่อเนาะ
ค่ะ ตอนนี้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
มีความสุขมากกว่าเขาอีกเพราะเห็นเขามีความสุข
ก่อนที่ทั้งคู่จะจากกัน มาร์ค กามิกาเซ่ ก็ได้สอนน้องกาฟิลเล่นกีตาร์และเซลฟี่เพื่อเก็บภาพความประทับใจนี้ไว้อีกด้วยค่ะ กิติศักดิ์ กสิกุลถ่ายภาพ นันพัฒน์เด่นดวงไพโรจน์ยกทัพข่าวเช้ารายงานค่ะ
โอ้เป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ของเด็กคนหนึ่งเลยนะคะ
เห็นปอเปียะอินมากเลยใช่ไหม
อินมากเห็นคุณแม่ตอนที่ร้องไห้แล้วน้องแบบก้มเช็ดตุ๊กตาหนูรู้เลยน้องต้องร้องไห้แน่นอน
น้องคงดีใจมากนะ
นะคะ
ได้ตุ๊กตาที่หัวเตียงของมาร์คเลย
น่ารักอะนะค่ะก็ดีใจด้วยจริงๆนะคะกับหนูน้อยน้องกาฟิลนะคะ
ค่ะ